ประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะไปทำธุรกิจที่เรียกว่าอาหารสัตว์ นะครับอาหารสัตว์อาหารน้องแมวอาหารน้องหมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าธุรกิจเนี้ยโอ้โหถูกโฉลกมากโครงสร้างรายได้ของบำรุงราษฎร์เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายได้จากผู้ป่วยต่างประเทศ และเทรนด์เนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะฮะ คิว หนึ่ง บอกว่าดีแล้วเนี่ยนะครับ คิว สอง คิว สาม คิว สี่ เนี่ยจะยังดียิ่งกว่านี้อีกครับพี่ยุทธนานะครับเพราะอะไรเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยงบ คิว หนึ่ง ที่ดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยต่างชาติ
สองหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์กรุงศรีที่มีมาฝากกับเราในวันนี้เลือกมาจากธีมไหนและเป็นเพราะอะไรบ้างครับคุณอาทิตย์
ครับผมสำหรับหุ้นเด่นที่เราเลือกมาให้ท่านนักลงทุนวันนี้นะครับผมผมแชร์สไลด์ก็ได้นะครับยุทธนาก็คือ ASIAN กับบำรุงราษฎร์
นะครับ
นะครับก็ก็เป็นธีมในเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับพี่ยุทธนาครับ
ครับ
คือช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่ามากนะครับก็แน่นอนนะครับเพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่า ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าเพราะว่าอเมริกาหรือว่าเฟดกำลังจะขึ้นดอกเบี้ยและอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแรงด้วยนะครับก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยหันไปเก็งกำไรในส่วนของ ตัว ยู เอส ดอลลาร์นี่เยอะนะครับมันก็ทำให้สกุลเงินตรงข้ามนะฮะไม่ใช่แค่ของไทยหรอกนะฮะของยุโรปของเยนเยนนี่ยิ่งอ่อนค่าหนักเลยนะครับแล้วก็ของไทยเนี่ยก็อ่อนค่าด้วยเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้ สามสิบสี่ สามสิบสี่บาท นะครับสามสิบเจ็ดสตางค์เนี่ยนะครับต่อหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับถือว่าอ่อนค่ามากที่สุดในรอบห้าปีละเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่อนค่าลงของค่าเงินนะพี่ยุทธนามันจะส่งผลบวกโดยตรงเลยต่อกลุ่มธุรกิจส่งออกนะครับธุรกิจส่งออกที่คนนึกถึงก็จะมีธุรกิจอาหาร นะฮะธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์เพียงแต่ว่าอิเล็กทรอนิกส์ช่วงนี้มันแตะไม่ได้เลยนะฮะมันแตะไม่ได้เลยเนื่องจากว่า cycle ของรอบอิเล็กทรอนิกส์ยังอยู่ในรอบของขาลงนะฮะโดนกระทบหลายด้านมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ sector นะฮะที่ยังคงน่าสนใจซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยผมมองว่า ASIAN น่าสนใจนะครับน่าสนใจยังไงเราเราไปดูโครงสร้างรายได้ของ ASIAN นะครับต้องบอกว่าโครงสร้างรายได้ของ ASIAN เนี่ยเป็นรายได้จากต่างประเทศเนี่ยนะประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหได้ประโยชน์โดยตรงเต็มๆเลยนะครับอันดับที่สองที่ความน่าสนใจของ ASIAN ก็คือ ธุรกิจนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจห้องเย็นนะนะครับคือเดิมทีเนี่ยธุรกิจของ ASIAN คือห้องเย็นถูกไหมฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือห้องเย็นทุกวันนี้นะฮะประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะไปทำธุรกิจที่เรียกว่าอาหารสัตว์ นะครับอาหารสัตว์อาหารน้องแมวอาหารน้องหมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าธุรกิจเนี้ยโอ้โหถูกโฉลกมากนะครับมาจิ้นดีมาก แล้วก็ยอดขายดีทั่วโลกเลยนะครับเป็นเพราะว่ากระแสของของคนเนี่ยนะฮะ ค่อนข้างชอบในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะฮะ มีเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับหรือว่าช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้โห นะฮะอันนี้ก็อยู่บ้านเนี่ยนะครับก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงนะฮะคอยเล่นกันเยอะเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันส่งผลบวกโดยตรงเลยนะครับถึงแม้ยอดส่งออก นะยอดส่งออกของกระทรวงพาณิชย์ที่ประกาศออกมาเมื่อวันสองวันเนี่ยนะครับ ขยายตัว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าหลักๆมาจากการส่งออกพวกทองคำกับน้ำมันถูกไหมฮะ ถ้าเราตัดตรงนั้นออกไปเนี่ยครับโดยรวมก็ยังโตอยู่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูไส้ในเนี่ยเราจะเห็นว่าธุรกิจที่ยอดการส่งออกยังโตดีๆเนี่ยก็คือธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะ นะครับธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงก็ยังคงโตวันโตคืนนะฮะยังคงรักษาระดับการเติบโตได้เกือบจะทุกเดือนในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับตรงนี้มันส่งผลบวกเลยนะฮะกับ ธุรกิจของ ASIAN นะครับ ASIAN ตอนนี้มีสัดส่วนรายได้จากธุรกิจอาหารสัตว์เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้ ASIAN เนี่ยได้ประโยชน์ โดยตรงต่องบกำไรขาดทุนนะครับ
อืม
ปลายปีนะครับคล้ายกับ ที ยู story นี่เหมือนกันเลยคล้ายกับ ที ยู นะฮะ ที ยู ก็จะนำบริษัทลูกที่ทำธุรกิจอาหารสัตว์มาจิ้นสูงเข้าจดทะเบียนหรือว่าเข้า ไอ พี โอ ASIAN ก็มีเหมือนกันนะฮะธุรกิจอาหารสัตว์ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับตัวย่อคือ เอ เอ ไอ ก็จะเอาเข้ามาจดทะเบียนในตลาด ไอ พี โอ เหมือนกันในไตรมาสที่สี่ของปีนี้ ไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วเราน่าจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะเอาเข้าไตรมาสไหนแต่ว่าช้าที่สุดไม่เกินไตรมาสที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือหุ้น ASIAN อยู่ก็จะได้สิทธิ์อะไรสิทธิ์ Preemptive Right ในการจองซื้อหุ้น บริษัทลูกของ ASIAN นะครับทีเนี้ยตัวลูกเนี่ยนะครับเนื่องจากมันเป็นธุรกิจที่ทำกำไร margin ดีเพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาซื้อขายในกระดาน โดยตรงเขาโดยที่ไม่ได้อยู่ใต้ร่มเงาของ ASIAN เนี่ย พี อี ที่ตลาดจะให้เนี่ยจะสูงกว่า ASIAN นะฮะ จะสูงกว่า ASIAN นะครับ
สูงกว่าแม่
สูงกว่าแม่นะฮะนะฮะแม่เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบสอง เท่าเนี่ยถือว่าเยอะละนะครับแต่ถ้าลูกเข้ามาเนี่ยนะฮะมันจะต้องประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ เท่า นะครับมันก็จะทำให้ไอ้
อืม
value hidden value ที่มันซ่อนอยู่ในตัวของของบริษัทลูกเนี่ยนะครับพอเอาเข้ามาจดทะเบียนในตลาดเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มูลค่ามันดูดูง่ายขึ้นดูใหญ่ขึ้น นะครับเมื่อคิดเป็น
ครับ
เอ็น เอ วี กลับมาที่ตัวแม่ นะครับนี่คือ point ที่ที่น่าสนใจสำหรับตัว ASIAN ก็แนะนำซื้อนะตัวนี้เนี่ยทางพี่อดิศักดิ์พรหมบุญของเราพี่เอ็ดดี้นะฮะคนที่ทำ
ครับ ครับ
Grab and Go ของกรุงศรีเนี่ยให้เป้าอยู่ที่ยี่สิบสามบาทครับยุทธนาครับ
ครับ หุ้นเด่นตัวแรกจากหลักทรัพย์กรุงศรี ASIAN ซี นะครับ หลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อ ASIAN ซี ครับ ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปี ยี่สิบสาม บาทนะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ สำหรับ ASIAN ซี นะครับ ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองครับ
ครับ
คุณอาทิตย์ครับ
ตัวที่สองเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเพิ่งประกาศงดออกมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยนะครับก็คือตัวบำรุงราษฎร์ ครับทำไมถึงเชียร์บำรุงราษฎร์นะครับแน่นอนคือ เมื่อกี้เนี่ยเราพูด ASIAN เนี่ยบนธีมของค่าเงินบาทอ่อนค่าบำรุงราษฎร์ก็ค่าเงินบาทอ่อนค่าได้เหมือนกันนะครับนักลงทุนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ
อืม
บำรุงราษฎร์เกี่ยวอะไรกับค่าเงินนะครับก็อย่างนี้นะครับโครงสร้างรายได้ของบำรุงราษฎร์เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายได้จากผู้ป่วยต่างประเทศ นะครับเป็นผู้ป่วยต่างประเทศนะฮะแล้วส่วนใหญ่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นก็เป็นผู้ป่วยตะวันออกกลางนะครับแน่นอนนะฮะเมื่อค่าเงินบาทอ่อนค่าคนที่จะเข้ามาเที่ยวในบ้านเราคนที่จะเข้ามาใช้บริการรักษา ตามโรงพยาบาลของบ้านเราเนี่ยพอเขามองเงินบาทมันอ่อนค่าสะท้อนให้เห็นว่าเป็นไงครับ เขาเข้ามาในต้นทุนที่มันถูกลง นะฮะต้นทุนที่มันถูกลงนะครับเมื่อเขาเหรียญเท่าเดิมมาแต่มาแลกเป็นบาทได้เยอะขึ้นเนี่ยเขาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเขาช็อปกระจายเนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบำรุงราษฎร์เนี่ยได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าโครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยมันชัดอยู่แล้วว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากลูกค้าต่างประเทศนะครับยิ่งค่าเงินบาทอ่อนค่าเท่าไหร่ ความน่าสนใจนะครับของบำรุงราษฎร์ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือ point ที่หนึ่งนะส่วน point ที่สองเนี่ยนะครับคืองบดีมากถูกไหมฮะงบออกมาเนี่ยโอ้โหกำไรเนี่ย เป็นขาขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งของปีที่แล้วไตรมาสที่หนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยหลักสิบล้านนะ นะครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่หลักเจ็ดร้อยล้าน
ครับ
ประกาศงบออกมาคือเจ็ดร้อยยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับถือว่าโอ้โหระดับความชันของการปรับตัวสูงขึ้นของกำไรเนี่ยชันมากนะครับ
อืม
และเทรนเนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะฮะ คิว หนึ่ง บอกว่าดีแล้วเนี่ยนะครับ คิว สอง คิว สาม คิว สี่ เนี่ยจะยังดียิ่งกว่านี้อีกครับพี่ยุทธนานะครับเพราะอะไรเมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยงบ คิว หนึ่ง ที่ดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาจากการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยต่างชาติ นะครับตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าผู้ป่วยต่างชาติเนี่ย มันแค่จุดเริ่มต้นไงเพราะเราเพิ่งเปิดประเทศนะครับลองนึกภาพดูว่าเราเปิดประเทศไปในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ full steam เนี่ยนะครับ จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันจะเข้ามาแบบเต็ม capacity เลย นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คิว สอง จะเยอะกว่านี้ คิว สาม จะยิ่งเยอะกว่านี้แล้วก็ คิว สี่ ซึ่งโอ้โห จะยิ่งเยอะกว่านี้อีกถ้าเราเปิดแบบเต็มรูปแบบ นะครับ
อืม
แล้วปีนี้น้ำมันมันขึ้นไงนะฮะน้ำมันมันขึ้นแล้วลูกค้าของบำรุงราษฎร์เนี่ยก็คือตะวันออกกลาง นะครับคือตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นในคนตะวันออกกลางปีนี้รวยมากฮะช้อปปิ้งกระจายนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพเองเขาก็จะให้ความสำคัญด้วยนะครับเขาค่อนข้างเชื่อมั่นกับทีมหมอในเมืองไทย
อืม
นะครับจึงบินโดยตรงมาเพื่อที่จะมารักษาในบ้านเรานะครับ
อืม
ว่าวันก่อนผมเห็นคุณเอกสิทธิ์นะครับ ทีมนักวิเคราะห์ของเราที่ดูกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมีการพูดถึงโรงแรมโรงแรมหนึ่งคือ เจ ดับเบิลยู Marriott
อืม
นะฮะ เจ ดับเบิลยู Marriott อยู่ตรง
ยิ่ง
นานา นะฮะอยู่ตรงนานา
ใกล้กันเปล่า
อยู่ใกล้กัน
ใกล้โรงบาลใช่ไหม?
อยู่ใกล้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เลยฮะปรากฏว่า occupancy rate เนี่ยหรือว่าอัตราการเข้าห้องเข้าใช้ห้องพักของโรงแรมเนี้ย นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยุทธนา นะครับมันน่าเหลือเชื่อนะเราเพิ่งเปิดประเทศแป๊บเดียวเองนะนะครับสมมุติว่าโรงแรมมีอยู่ร้อยห้องเนี่ยต่อวันนะมีคนเข้าไปใช้เนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้อง เหลืออยู่แค่สามสิบห้องเท่านั้นเองพูดง่ายๆคือถ้ามาช้าก็ไม่ได้นอน นะครับ อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นละนี่คือคือคือ indicator ที่มันกำลังบอกว่า ผู้ป่วยของบำรุงราษฎร์เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเพราะ เจ ดับเบิลยู Marriott รองรับอะไรฮะก็รองรับผู้ป่วยที่มาใช้บริการในบำรุงราษฎร์นั่นแหละ นะฮะคนที่เข้ามาเยี่ยมไข้กันนะครับก็ไปใช้บริการในโรงแรมนะฮะคนที่นอนเฝ้าญาติก็อยู่ในในโรงพยาบาลก็มีบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
indicator ของโรงแรม เจ ดับเบิลยู Marriott บ่งชี้ชัดเจนว่าทิศทางรายได้ของบำรุงราษฎร์เนี่ยกำลังเป็นขาขึ้น นะกำลังเป็นขาขึ้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แนะนำซื้อครับพี่ยุทธนาผมก็ให้เป้าของทางพี่สิริการของเราหรือว่าพี่เคงสาวสวยของเราเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทครับ
ครับ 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 หุ้นเด่นตัวที่สอง BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ หลักทรัพย์กรุงศรีให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานปลายปีไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท คุณอาทิตย์ครับ
ครับ
ดูจากกราฟแท่งนะฮะ
ครับ ไม่สวย
น่าจะเป็น sell on fact หรือเปล่า ใช่ไหม งบออกมาดีๆเนี่ย
ใช่ ครับ
แท่งแดงลงมาเลย sell on fact แล้วราคามันย่อลงมาเนี่ย เป็นจังหวะเหมาะไหมในการเข้าซื้อ BH ในช่วงนี้ครับ คุณอาทิตย์ครับ
โอ้ผมมองเป็นโอกาสดีเลยนะนะครับ นะฮะเป็นโอกาสดีเลยนะฮะที่ราคาหุ้นเนี่ยพักตัวลงมาแบบนี้นะถ้าดูในเชิงของเทคนิคนะฮะอาจจะดูกราฟไม่สวยนะนะฮะแดงสั้นแล้วก็เจอแดงคาบใหญ่ออกมาแบบนี้เนี่ยแต่ว่าในเชิงของของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเขาก็ยังทำงานได้นะฮะอาจจะประคับประคองอยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทห้าสิบนะฮะอาจจะลงไปเทสเส้นเจ็ด
ครับ เออ เออ ครับ ครับ
ยี่สิบห้าวันบ้างนะแต่ก็ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดอะไรนะครับก็ยังประคองได้ผมว่าเป็นโอกาสดีนะนะครับในการเข้าซื้อนะครับคือวันนี้หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลส่วนใหญ่จะปรับตัวลงนะนะครับ
ครับ อา ครับ อืม
ธนบุรีก็ลงเป็นตัวกดอินเด็กซ์ด้วยวันนี้นะตัวรามเนี่ยก็ลงนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวก คือคือนักลงทุนอาจจะรู้สึกผิดหวังนะพี่ยุทธนาว่า
ครับ
ตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยจากที่เคยประเมินกันว่าจะเห็น ห้าหมื่น จะเห็นแสนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่
ครับ
นะมันเห็นแค่ หมื่นสี่ หมื่นสาม แล้วมันแบบทยอยลดลงด้วยอ่ะ นะครับคนที่เคยเก็งกำไรโรงพยาบาลมาก็เลย
ครับ
take profit แต่ผมบอกนักลงทุนเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยสำหรับบำรุงราษฎร์เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นผู้ป่วยโควิดอยู่แล้ว
ครับ
นะเขาไม่ได้เน้นผู้ป่วยโควิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องแยกเขาออกไปเลยนะครับเขาเน้นผู้ป่วยต่างชาติ
อืม
นะครับเกือบ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งโควิดมีไหมมีแต่ไม่ได้เยอะไม่ได้มีนัยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถึงแม้ว่าคนไปใช้บริการเรื่องตรวจโควิดเนี่ยน้อยลงเนี่ยบำรุงราษฎร์แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย
ครับ คุณอาทิตย์ครับ
ครับ
สำหรับบำรุงราษฎร์งบออกมาก็โอเคนะ ถึงขนาดนะต้องต้อง
ครับ
sell on fact กันเลยอ่ะ <laughs> ดีตามคาดนะครับ แล้วก็ราคามีย่อลงมาที่นี้บางคนยังคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าไตรมาสหนึ่งออกมาดีแล้วดู
<laughs> ครับ
outlook ของบำรุงราษฎร์ BH เนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยจะดีต่อเนื่องไหมครับ
ครับ
หรือว่ามีโอกาสย่อลงมาครับคุณอาทิตย์
ดีต่อเนื่องครับ ดีต่อเนื่องนะครับ ยิ่งเราเปิดประเทศมากเท่าไหร่นะฮะจำนวนนักท่องเที่ยว
ครับ
ผู้ป่วยต่างชาติจะยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นครับ
อืมนะฮะเอาละครับ นี่คือสองหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณอาทิตย์จันทร์สว่างนะครับ ตัวแรก
ครับ
ASIAN ซี ครับ เป้าพื้นฐานปลายปี ยี่สิบสาม บาท ตัวที่สอง BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ เป้าพื้นฐานปลายปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ นี่คือสองหุ้นเด่นจากทางหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ